What do you think? There you go.
ที่ชื่อเรือนบุษบาก็ คือกลับมาจาก ต่างประเทศใหม่ๆมันก็จะรู้สึกว่ามองอะไรที่เป็นไทยแล้วรู้สึกเท่จังเลยอะไรเงี้ย <laughs> ก็เลยแบบว่า หาอะไรที่เกี่ยวกับ ดอกไม้มันก็เลยตอนนั้นได้ชื่อก็คือเรือนบุษบาแปลว่าบ้านดอกไม้ The Flower House คือก็เลย เลือกชื่อนี้มาเรือนบุษบาเปิดมาแล้ว ตอนนี้เข้าปีขึ้นปีที่12นะครับ ตอนนี้มีสาขาเดียวก็คือสาขาตรงที่อโศกเนี่ยครับเพราะว่า วิธีขายของไม่รู้ผมคุยกับ พี่คุยกับหลายๆท่านอะไรเงี้ยฮะคือวิธีการค้าขายของ โลกยุคปัจจุบันมันเปลี่ยนไปฮะหน้าร้านมันอาจจะไม่จำเป็นมากเท่าไหร่ใช่ไหมครับแต่การติดต่อให้สะดวกการส่งให้สะดวกเนี่ยมันเริ่มเข้ามาแล้วมันเปลี่ยนไปเด็กๆหรือว่าคนรุ่นปัจจุบัน การบริโภคเขาต่างกันไปอะไรเงี้ยก็ขึ้นอยู่กับว่า เราจะเลือกเป็น บุคลิกของกิจการนั้นแบบไหนนะ ที่เรือนบุษบาเนี่ยที่จะถามว่าจะเด่นหรือว่าแตกต่างจากที่อื่นยังไงอันแรกก็คือเรื่องของผลิตภัณฑ์ ก็คือผมออกแบบเองออกแบบภาชนะเองที่เป็นภาชนะกระดาษนะครับก็เป็นแจกันกระดาษกับกระเช้ากระดาษแล้วก็ส่วนอื่นๆแจกันเราก็เลือกแจกันค่อนข้างมีคุณภาพค่อนข้างเนื้อดีอะไรเงี้ยครับดีไซน์ดีอันที่สองเรื่อง service คือ ทีแรกเปิดร้านดอกไม้เราก็จะคิดว่าเราขายดอกไม้ แต่จริงๆร้านดอกไม้มันมากกว่าขายดอกไม้มันคือการทำงานบริการมากกว่า ดอกไม้มันคือดอกไม้พอจัดเสร็จปุ๊บมันก็เป็นสินค้าหนึ่งชิ้นแต่การที่ รับออเดอร์คุยกับลูกค้านะครับให้ถูกใจเขา หรือการดีลอื่นๆเนี่ยฮะมันเป็นเรื่องของบริการทั้งหมด ดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าเราผลิตได้อย่างเดียวแต่ถ้าเกิดเราทำให้มันจบขั้นตอนคือดอกไม้ไปถึงผู้รับด้วยสภาพที่ สวยงามเนี่ยถ้ามันเราทำไม่ถึงตรงนั้นแสดงว่า ไม่สำเร็จ ปัจจุบันนี้อะไรอะเทคโนโลยีมันเยอะดังนั้นมันช่วยกันเยอะอย่างเช่นเรา จัดดอกไม้เสร็จเราจะถ่ายรูปส่งให้ลูกค้าดูอะไรเงี้ยครับให้ confirm ว่าคนสั่งอะเพราะว่าส่วนใหญ่คนสั่งจะไม่ได้เป็นคนรับเขาก็อยากรู้ว่าเขาได้ดอกไม้ส่งดอกไม้อะไร รูปร่างหน้าตาอย่างนี้นะอะไรเงี้ยคือมันก็เหมือนแบบเราสร้างความไว้วางใจให้เขาอะไรเงี้ยครับ จากได้ทำธุรกิจดอกไม้มาประมาณ10กว่าปีครับ ด้วยว่ารวบรวมสรุปเอาเนี่ยครับว่า ร้านดอกไม้มีลักษณะพิเศษนิดนึง คือถึงดังแต่คนไม่ซื้อ เพราะว่าดอกไม้เนี่ยไม่ได้ถูกใช้ไม่เหมือนอาหาร ดังปุ๊บคนวิ่งไปกินได้เลยดอกไม้ดัง สวยจบแต่ตัวเองไม่ได้ใช้ไม่ได้ซื้อแล้วดอกไม้มันราคามันก็ค่อนข้างสูงอะไรเงี้ยเขาก็จะแค่จำอ๋อร้านนี้ร้านนี้เคยได้ยินชื่อได้ยินชื่อ กว่าเขาจะได้ใช้งานกว่าจะนั่นก็ต้องปีนึงอาจจะครั้งสองครั้งอะไรเงี้ยหรือไม่หลายปีครั้งหนึ่งอะไรเงี้ยมันก็เลยเป็นธุรกิจที่ดังร้านดังก็จริงแต่อาจจะไม่ได้ขายดีแต่มันก็จะแบบเป็นโอกาสที่ทำให้เขาจำแล้วก็วันหนึ่งเขาอาจจะเลือกเราก็ได้
We walk through the hills and we knock on our doors. We like to dance, spill sweat from our pores. Dancing in sunlight, thinking you might.
ถามถึงแรงบันดาลใจที่ทำงานหรือทำธุรกิจเงี้ยอย่างดอกไม้เนี่ย ถามว่าชอบไหมถามตอบทุกวันนี้ยังไม่ชอบนะแต่มันคุ้นเคยมันทำกว่า10กว่าปีมันทำมา10กว่าปีมันก็คุ้นเคยแล้วมันก็เหมือนแบบ พอคุ้นเคยแล้วมันก็ เหมือนเป็นที่รู้จักอ่ะพอเป็นที่รู้จักปุ๊บเราจะถามคนจะถามอะไรเกี่ยวกับดอกไม้ตอบอะไรเกี่ยวกับดอกไม้เราก็ตอบได้ เห็นดอกไม้ใหม่ๆเนี่ยตื่นเต้นชอบแต่ถามว่าจะต้องเอามารับมากอดมาอะไรเงี้ยอาจจะแบบไม่ใช่พี่อะไรเงี้ยแต่แบบชอบที่จะแบบ ไปเห็นของใหม่ๆอะไรเงี้ยคือเราอาจจะแบบให้มันเปลี่ยนไปเรื่อยๆดังนั้นน่ะอันที่จะได้เห็นของแปลกตาหรือว่าได้รับ inspiration ใหม่ๆเนี่ยมันคือการเดินทาง นี่ก็ชอบไม่อยู่กับที่ชอบไปนู่นไปนี่อะไรเงี้ยครับไปต่างประเทศบ้างไปในประเทศบ้างอย่างเงี้ยไปเห็นแล้วก็ พักหลังนี่ก็จะเป็น ธรรมชาติหรือว่าไปงานแฟร์ไปอะไรเงี้ยมันก็ได้เห็นวัสดุใหม่ๆดอกไม้ใหม่ๆอะไรเงี้ยแล้วก็ได้พบปะผู้คนพอได้เจอผู้คนปุ๊บก็ได้คุยเนี่ยได้คุยมันก็ได้มุมมองเพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยมันก็เกิด inspire ได้หมดบางทีบางเรื่องคิดไม่ถึงอะไรเงี้ยยิ่งได้คุยกับคน หลายๆรุ่นเนี่ยเราจะเห็นไอเดียความคิดความแตกต่างอะไรเงี้ยพอสมควรเลยซึ่งทำให้เราได้เกิด inspiration ได้เยอะ
We like to dance, spill sweat from our pores. Dancing in sunlight, thinking you might come home.
What we got is where you are.
ถ้าสำหรับผู้ที่อยากมีร้านดอกไม้นะครับจะบอกว่า10ปีเนี่ยวิธีคิดทำธุรกิจมันต่างกันอย่างที่บอกนะฮะเมื่อก่อน10ปีที่แล้วต้องหาทำเลต้องหาหน้าร้านต้องแต่งร้านสวยทำไปทำไมไม่รู้ลงทุนไปตั้งเยอะโอเคคนเมื่อก่อนอาจจะวิ่งเข้าร้าน ปัจจุบันเปิดร้านมาแทบจะไม่มีคนเข้าแต่โทรศัพท์เข้าอีเมลเข้า Facebook เข้าอะไรเงี้ยซึ่ง เราก็เลยไม่แน่ใจว่าในการที่จะประกอบกิจการ ในปัจจุบันหรืออนาคตที่ คนรุ่นใหม่กำลังจะต้องทำเนี่ยมันอาจจะต้องเจอการเปลี่ยนแปลงอะไรไปนี่ครับแต่สิ่งที่ควรจะมีทุกๆคนและก็ต้องมีครับก็คือความอดทน ความอดทน อันเนี้ย ทุกคนเลยทั้งคนเก่าคนใหม่ ถ้าไม่มีความอดทนเนี่ยมันจะไม่สามารถ ผ่าอุปสรรคไปได้โดยเฉพาะปัจจุบันเนี่ย คู่แข่งหรือว่าทุกคนมีไอเดียทุกคนมีเขาเรียกมีตัวอย่างในการทำกิจการ คือพี่ว่าความอดทนเป็นสิ่งสำคัญที่ถ้าจะทำกิจการนะส่วนตัว เป็นหลัก
นี่คือเรื่องราวของ Flower Designer คนนี้ จากอดีตครีเอทีฟสาย production มาสู่เจ้าของร้านดอกไม้เรือนบุษบา ด้วยเส้นทางและโอกาสที่ไม่ธรรมดา ปัจจุบันเขาคนนี้ก็ยังไม่หยุดนิ่งที่จะขวนขวาย หาความรู้และแรงบันดาลใจใหม่ๆ เพื่อต่อยอดธุรกิจนี้ให้ประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก หวังว่าเรื่องราวของเขาคนนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้กับใครๆอีกหลายคน แล้วสัปดาห์หน้า Who I am คนต่อไปจะเป็นใครนั้น ติดตามได้ทุกวันอังคาร ตั้งแต่เวลา 4 ทุ่มเป็นต้นไป ทางช่อง True Vision 54 และ 70 กับ Block A Entertain Your Brain.
Never the same without your satellites and glowing. At least we were hoping, yeah, the satellites are glowing. Well, just for the moment, yeah, we stole it. Saw your face and the words just came, yeah, I blame that bottle.